สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ไขควงร่วมกับสว่าน มือนะครับ อันนี้เป็นไขควงแบบสั้นนะครับถ้าเรามีไขควงแบบถอดได้แบบนี้นะครับ เราก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับ มีทั้งแฉกและแบนนำมาสลับใส่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองไขน็อตให้ดูนะครับ จะง่ายค่อนข้างง่ายครับ เข้าแล้วนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้เลยนะครับแบบนี้ค่อนข้างสะดวก ครับเรียบร้อยครับ ใช้กับสว่านไม่ต้องเหนื่อยใช้ไขควงมือไขนะครับ ถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพันงานช่างด้วยนะครับขอบคุณครับ